หลังจากที่เขาได้ยางมาแล้วนะ ยางตัวนี้ผมก็ใช้ยางเป็นของ รีสโตนนะครับ ก็ลองมาพอวิธีการใส่ใส่อย่างไร ก่อนอื่นเขาก็ต้องแกะก่อน ทำความสะอาดขอบไปหน่อย ต้องพอลายเวลาใส่พอลายอย่าลืมนะครับ ก็ เหล็กงัดหน่อยหน่อยไปหน่อย เหล็กงัดมันน้อยไปหน่อยครับ ลงละเรียบร้อยหนึ่งข้าง ขอเอาคนเดียวนะ ครับ
30 บาท วันเนี้ย
บ่ดีเนาะ
ส้ม
มาแล้ว
30 บาท
มันบ่ค่อยแก่แต่
พอละ สองรอบ สามรอบ
ก็ลงเรียบร้อยละ ถึงสองข้างละ ทีนี้เราก็กดให้มันเสมอกันหน่อยนะครับ แต่วิธีของคนอื่นอะเป็นจะใดผมบ่ฮู้ แต่ว่าผมอะอยากจะอี้แล้วมันได้นี่นะครับ ทีนี้ลมเราต้องแฮง ลมต้องแฮง แล้วก็เตรียมลม แล้วก็สอนลม พร้อมที่จะขัน ถ้าเราเติมลมเข้าไปแล้ว ถ้ายางมันดันนะครับ ยางมันดันขึ้นมาแล้วนะ เราก็เอาศรใส่เข้าไปได้เลย นี่สำหรับปั๊มลมเฮาบ่ค่อยแฮง ก็คือกลางๆ นะครับ กลางๆ ปั๊มลมก็กลางๆ ผมก็มีหัวเติมแหมอัน เอ๊ะ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับตี้เฮาใจ๊เหล็กงัดนะครับ เหล็กงัด ก็เหล็กงัดก็จะใจ๊อยู่ประมาณแค่สองอันเองนะครับ อันนี้ก็เป๋นยางเบอร์ 140 นะครับ 140/70 ขอบ 12 นะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าบางตั๋วก็จะใจ๊หัวเติมลมเติมได้เลยนะครับ บ่ต้องใจ๊ตั๋วเป่าอัดลมเข้าไป แต่ส่วนมากอะ เฮาจะต้องใจ๊ ถ้าบ่อั้นลมมันแฮง แฮงมันบ่ปอ มันก็จะบ่ค่อยขึ้นขอบนะครับเนาะ มันดันจ้าไปหน่อยนะครับ ถ้าเฮาใส่สอนก่อน เฮาก็จะลักษณะประมาณนี้ก็วิธีของผมเนาะ ก็คือบ่ต้องใจ๊แท่นเครื่องนะครับ บ่ต้องไปจ้างหื้อเปิ้นงัดหื้อนะครับ ก็จะประหยัดไปแหม 60 บาท 80 บาทเนาะ ก็สำหรับรถตี้บ่มียางในนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับคนอื่นผมก็บ่ฮู้ว่าเขาเยียะจาใดกั๋นพ่องนะครับ ถ้าเกิดว่ามันบ่ถูกบ่ต้องจาใดก็ขออภัยตวยนะครับเนาะ แต่ของผมอะ มันเยียะจาอี้แล้วมันได้นะครับเนาะ ผมก็เลยเอามาหื้อคนตี้สนใจ๋หรือว่าอยากเยียะคนเดียวอะ เอาไว้เป๋นแนวทางนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับผม